มาดูอีกเรื่องนึงดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะคะที่ให้มีการลงทะเบียนเรียกได้ว่าเป็นมติของครม.ค่ะ เป็นการลงทะเบียนวินจักรยานยนต์แล้วก็แท็กซี่ที่มีมาตรการออกมานะคะ ให้เขามาลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยากันนั่นเองอะตรงนี้ต้องบอกว่ามันมีหลายๆมุมมองเลยนะว่าเงินเยียวยาเนี่ยทำไมถึงไปมอบให้กับพี่วินมอเตอร์ไซค์กับแท็กซี่อย่างเดียวนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นวันแรกค่ะกับกรมการขนส่งทางบกมีการเปิดให้วินจักรยานยนต์แล้วก็แท็กซี่อายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดมาลงทะเบียนรับเงินเยียวยาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกสำหรับขั้นตอนแล้วก็เงื่อนไขรวมถึงไทม์ไลน์การโอนเงินค่ะตรงนี้มันเป็นมติจากทางครม.เห็นชอบโครงการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับรถรับจ้างนั่นก็คือรถแท็กซี่และก็รถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัดนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะจะให้ทุกๆท่านลงทะเบียนเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการขอรับสิทธิ์เพื่อช่วยเหลือตนเองระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมจนถึง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กรมการขนส่งทางบก สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่ง และ สี่ และสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนั่นเอง สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินค่ะในด้านของมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็แท็กซี่อันแรกเลยลงทะเบียนจองคิวก่อนเดินทางมาลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Q ค่ะเริ่มตั้งแต่วันนี้วันแรกก็คือ สิบแปด ตุลาคม จนถึง ห้า พฤศจิกายน อันนี้ให้ลงทะเบียนจองคิวก่อนจะเดินทางนะคะ ไม่ใช่ว่าเดินทางมาถึงแล้วสามารถลงทะเบียนได้เลย ฟังให้ดีนะคะ อันที่สองค่ะ เป็นการเดินทางมาลงทะเบียนณอาคารที่ หก ชั้น เจ็ด กรมการขนส่งทางบก กลุ่มวิชาการขนส่ง สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร พื้นที่ หนึ่งถึงสี่ และกลุ่มวิชาการขนส่งที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศตามวันเวลาที่จองคิวนะคะ และก็เขาจะมีข้อย่อยลงมานิดนึง สองจุดหนึ่ง คุณต้องมีใบคำขอเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือ ใบอันนี้จะไปรับที่จุดลงทะเบียนนะคะ และ สองจุดสอง ค่ะ เป็นบัตรประจำตัวประชาชน คือบัตรจริงเอาไปด้วยนะคะ สองจุดสาม ต้องมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะนะคะสำหรับตัวเอกสารอันนี้ต้องเตรียมไปให้ดีทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีค่ะมีการพูดถึงว่าโครงการนี้เป็นการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับรถยนต์รับจ้างคือรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไปต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนั่นเองตรงนี้จะมีการแบ่งเป็นการช่วยเหลือสองกลุ่ม กลุ่มแรกเลยค่ะ สิบสาม จังหวัดช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทต่อราย มีจังหวัดดังนี้คือ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา คือหลายจังหวัดมาก เดี๋ยวยังไงดิฉัน สิบสาม จังหวัดนี้จะไปแปะเอาไว้ในหน้าเพจของ WeR News ละกันค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยจะมี สิบหก จังหวัดช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อรายนะคะ ก็เริ่มต้นที่กาญจนบุรี จังหวัดตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ และอื่นๆอีกมากมาย โดยจะจ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์สองรอบด้วยกัน รอบที่หนึ่งค่ะ ระหว่างวันที่ แปด จนถึง สิบสอง พฤศจิกายน อันนี้สำหรับรถยนต์สาธารณะและรถแท็กซี่ส่วนบุคคล ส่วนรอบที่สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน อันนี้สำหรับรถแท็กซี่ที่เช่าขับนั่นเอง จะมีแท็กซี่เช่าแล้วก็แท็กซี่ที่เป็นรถส่วนตัวนะคะ รถส่วนตัวจะได้ก่อน แต่ส่วนของแท็กซี่เช่าเนี่ยจะเป็นรอบที่สอง คือเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไป
WeR News ข่าวในมือคุณ